ขอที่นั่น คุณพ่อประสิทธิ์ เที่ยงสีมาเงาะป่าจงโชคดี สาม สองหนึ่งไป แบบไหน แบบไหน ด้วย เอาก็ไปอีกเอาไปแบบเดินๆนะละ ออกตัวแบบนอนเดินนะครับอาการลงมันกันไหลตรงนี้ แหลม
แหลม
ไหล แหลม ไหล เริ่มโยก โอ้องศานะครับน่าเป็นห่วง องศานี่ต้องเบาสถานเดียวนะครับถึงจะอยู่ได้เลยครับ อายุเบียดอายุ ไปลุกท่วมบังเลย อ้วนหัวตั้งแต่เฟื่องหอดหัวมับ
ยังมีควันติดมาเรื่อยๆนะครับ
ขันขึ้นว่าเบาเราเผาเข้าไป เดี๋ยวพอเดี๋ยวจะเย็นๆนะมันถึงจะมาเมืองของไฟอยู่มันยังกินดากผมมันยังผืนผ่าพื้นเดียว เขาหลายนะครับ ควนท่วมตั้งแต่เครื่องหอดหัวมับเลย แต่การขวางต้นเริ่มแล้วนะครับ ต้นจิบบางๆ
มีหลากมาเรื่อยๆ
จะเบรกคุยกัน
ไปไกลนะนี่บาง
เครื่องตัวในฝ่าพื้นเดียวหัวนั่นเชิดแล้ว
ครับ บังนี่เป็นของตำรวจทองคำนะครับมาจ่ายค่าหางนะครับค่าหางบ่ต้องเสียครับเป็นของยอดค่ายเบิกฟ้ารับผิดชอบนะครับ มาจ่ายค่าหางนั้นนะครับ ฐานที่หนึ่งนะครับ
ฝ่าพื้นเดียวตลอดปลายหางบาทหนึ่ง
อืม
ว่าแล้วหัวมันเชิดแล้ว ใส่ปลายหางครับผ่าขาวขาวบางๆครับ
ไป
ปลายหางแย่ลงตรงๆว่าแล้วมันคือเขาหนาแท้ เร็วเลยนะครับนี่ใส่ปลายหางแย่ลงตรงๆเลย เจ้าหอดเมฆก้อนหัวแตกๆเป็นงามแล้วนั่นใส่ปลายหางเสียบตรงๆเลย
หางเสียบแล้ว
เชิญรับประทาน เออ
รอเวลาสุดท้ายครับ
บังสูงครับ ลดระดับ จึง สองร้อยยี่สิบ ครับของ